และอีกคนหนึ่งซึ่งปกติคนอาจจะไม่ค่อยชอบนิสัยของเขา เพราะว่าในสนามหลายครั้งคนดูว่าคิลิยาน Mbappe เป็นเด็กที่เอาแต่ใจต้องการที่จะเอาตัวเองเป็นศูนย์รวมของ universe จักรวาล แต่ล่าสุดพี่น้องครับ การที่เขาไม่เอาใจสปอนเซอร์เนี่ยได้ใจคนทั้งโลกคำว่าคือนักกีฬาที่ดังๆส่วนใหญ่จะทำอะไรจะมีเหตุผลเช่น สมมติผมนั่งแถลงข่าวอยู่ พี่น้องครับ ผมกำลังจะโฆษณา บัลลังก์นี่หรือ พี่น้องครับ คันตา เราเห็นนักกีฬาหลายคนต้องการจะโปรโมทนาฬิกา คือการเอาใจสปอนเซอร์เป็นเรื่องปกติแต่คิลิยาน Mbappe ทำอะไรไม่เอาใจสปอนเซอร์และได้ใจคนโลกสวยคนโลกเขียวคนที่ต้องการอยู่บนโลกที่สงบสุขอย่างไม่มึนเมา เอาจุดๆมันออกไป นี่คือบอลโลกที่กล้าหาญชาญชัยจัดไปออกกฎเหล็กห้ามเสิร์ฟเหล้าในสนามเป็นครั้งแรกครับจึงเห็นปัญหาความรุนแรงน้อยที่สุดตั้งแต่มีบอลโลกมา 22 ครั้งสปอนเซอร์ที่เป็นน้ำเมาเนี่ยจึงต้องหาวิธีโฆษณาใหม่ใส่ชื่อสินค้าลงไปในถ้วยรางวัลสีแดง Man of the Match ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนะฮะโดยระบุว่าใครได้รางวัลนี้จะต้อง 1. ถ่ายรูปชูถ้วยแล้วก็ต้องมาให้สัมภาษณ์ณจุดที่ฉากหลังเป็นป้ายยักษ์ที่มีโลโก้สินค้าน้ำเมาอยู่แต่ โอ้โหทั้งโลกกำลังสุดชื่นชมช็อตเด็ดของคิลิยาน Mbappe กองหน้า French ของปารีสแซงต์แชร์แมงครับหนุ่มวัยเพียง 23 ที่มีจุดยืนว่าตังแค่ไหนก็ไม่มีวันทำให้อ่อนใจสนับสนุนเหล้าการพนันและอาหารไร้ประโยชน์ คือนักบอลทั่วไปเนี่ย อาจจะไม่ได้คิดลึกครับก็ถือถ้วยก็ถือถ้วยนะครับซึ่งมันมีโฆษณายี่ห้อบัวส ก็เหมือนกับไปช่วยเขา tie-in โฆษณาแฝงอะนะฮะแต่ Mbappe จงใจถือถ้วยแบบไม่เหมือนคนอื่นครับไม่ให้เห็นยี่ห้อฮะ และก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ซึ่งตามกฎเนี่ยผู้จัดก็แจ้งว่าถ้าใครไม่ยอมสัมภาษณ์หลังได้รางวัล Man of the Match จะต้องโดนปรับ Mbappe ซึ่งได้รางวัลนี้มากสุดถึง3ครั้งไม่ยอมสัมภาษณ์สักครั้งครับเพราะเขาไม่อยากให้ภาพเขากับน้ำเมาอยู่ใกล้กัน ซึ่งทีมชาติฝรั่งเศสก็สนับสนุนนักบอลเต็มที่โดยบอกว่าทางทีมชาติจะรับผิดชอบค่าปรับเองเพราะเหตุผลของ Mbappe นั้นความถูกต้องต้องมาก่อนความมึนเมา ซึ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกลับมาดูชาติของเราครับ ครั้งหนึ่งลีซอธีรเทพ เคยยอมรับแบบเซ็งๆว่า มีอยู่นัดหนึ่งทีมชาติไทยแข่งแมตช์กระชับมิตรกับสโมสรต่างชาติ ทีมต่างชาติเล่นแรงเตะนักบอลไทย ลีซอจึงสงสัยเข้าไปถามว่าทำไมนัดกระชับมิตรเล่นแรงจัง กรรมการซึ่งก็เป็นต่างชาติก็ประทับใจว่าทำไมนักบอลไทย speak English ได้ ก็เลยคุยกันมันออก action แต่ผู้ใหญ่ในทีมชาติกลับไม่มองอย่างนั้นครับ ไม่พอใจไม่มีการสอบถามตัวของลีซอ แต่ออกมาพูดประมาณว่าเอ๊ะทำไมลีซอไปไหนก็ชอบมีเรื่อง ซึ่งทำให้คนดีมีของหลายคนหมดกำลังใจในการช่วยชาติ บทเรียนคิลิยานธีรเทพนี้น่าสนใจจริงๆครับว่า ชาติที่เป็นแชมป์บอลโลก2สมัย กับประเทศที่ยังฝันไปบอลโลก มีมุมมองต่างกันอย่างไร พี่น้องครับฟุตบอลโลกเขาบอกว่าคุณต้องมีสนามที่สวยที่สุดในโลกถูกไหมไม่จริงครับ สำหรับคนที่รักสีเขียวรักธรรมชาติ ช่วงหน้าคุณวิวล้านวิวจะพาคุณไปดูสนามที่ผมว่าสวยแบบสุดๆ สวยแบบเขาบอกว่าเดินไม่ได้ต้องขึ้นกระเช้า สวยแบบขับรถไม่ได้ต้องนั่งเรือ สวยแบบถึงขนาดหญ้ายังอยู่ไม่ได้หญ้าต้องเป็นหญ้าอมตะ ช่วงหน้า พาทัวร์ the most beautiful football stadiums เยี่ยม